ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนครับอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับเนาะนี่ก็มาพ้อกันที่เก่าครับเป็นวันที่ 6 เดือนกันยายน 2568 นะครับเนาะวันนี้มาพ้อกันกับตรงกับวันเสาร์ครับ เป็น 14 ค่ำนะครับเนาะเดือน 10 ครับผมเอามื้ออื่นก็เป็น15 ค่ำครับบุญข้าวสากนะครับบุญข้าวสากบ้านเฮาครับเอาทางภาคอีสานก็เป็นประเพณีบุญข้าวสากนะครับเนาะเอามื้อนี้เฮาก็สิไปแนวทางฮานอยครับน้อยอย่างเดียวนะครับวันเสาร์ครับมันเนาะ กับบรรยากาศครึมๆครับฝนที่ตกครับก่อนจะมาเงาครับวันนี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะเวลาลงมาทำมันก็จะแจ้งเตือนคือเก่าละครับผม เอาสำหรับแนวทางหมู่บ้านครับแนวทางหมู่บ้านครับวิ่งรูด5ครับปรากฏว่าเขาอยู่2ครั้งนะครับเนาะส่วนตัวตรงหมู่บ้านครับไปเขา3ตัวนะครับ3ตัว972ครับมัน ไปออก279ครับผมเอาผู้ใดติดตามแนวทาง3ตัวครับหมู่บ้านครับก็โชคหมานกันไปครับผมเอาให้ปังสุมือนะครับเด้อ เอามื้อนี้ครับเสียงรบกวนจักหน่อยครับฝนตกครับที่ทางบ้านแอดนะครับช่วงนี้นะครับเนาะ เอาเนี่ยมึงแนวทางมื้อนี้กันครับแนวทางมื้อนี้นะครับเนาะเอาสายวิ่งสายหลุดครับสายวิ่งสายหลุดมื้อนี้ให้กันมาทาง2นะครับเด้อ วิ่งหลุดมื้อนี้ให้ไปทาง2นะครับเนาะ3 2ตัวครับ2ตัวจับคู่ครับคือเก่าครับ39ครับ39 16ครับ16 02ครับ02 24ครับ24 32ครับ32แล้วก็28นะครับเนาะ28ครับ เอา 3ตัวครับ3ตัวให้กันไปทาง816นะครับเนาะ816กับ328ครับ328ครับเอาตัวเด่นตัวเด็ดครับตัวเด่นตัวเด็ดประจำมือครับมื้อนี้ให้กันมาทาง16นะครับเด้อ16ครับแล้วก็24ครับ24แล้วก็28ครับ28ครับส่วนตัวเด่น3ตัวครับคือเก่าครับ328ครับ328ครับ เอานี่ก็เป็นในทางเสียคำนวณครับผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้คือเก่าแล้วครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอย้ำนะครับเนาะบ่สนับสนุนการเล่นการพนันกับเมืองแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อเอามื้อนี้ก็เฮงมาปังสุขสุขคนคือเก่าแล้วครับผมสุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี